ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี อยากจะเล่าถึงเรื่อง ท่านพระสารีบุตร พระสารีบุตรนั้น ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระพุทธเจ้าเรา มีอัครสาวกอยู่สององค์เบื้องขวาและเบื้องซ้าย ที่มีความสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ท่านพระสารีบุตรนั้น ท่านเลิศด้วยปัญญา ท่านพระโมคคัลลานั้นท่านเลิศด้วยฤทธิ์ แต่พระพุทธองค์นั้น ทรงเห็นว่า เลิศด้วยปัญญานั้น เหนือกว่าเลิศด้วยฤทธิ์ จึงทรงตั้ง ท่านพระ สารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ฤทธิ์ที่ชื่อว่าพระโมคคัลลานั้น จึงเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ก็แปลกประหลาด ตอนที่ พระองค์ จะแสดงธรรม พระสารีบุตรนั้น ก็นั่งอยู่ที่นั่น อยู่ที่ถ้ำสุกรขาตา ในคราวครั้งนั้น ยังมีพราหมณ์คนหนึ่ง มาฟังเทศน์พระพุทธเจ้า พราหมณ์มีอยู่คนเดียวแต่พระพุทธเจ้าก็เทศน์ให้พราหมณ์ฟังคนเดียว เมื่อพระพุทธเจ้าเทศน์ให้พราหมณ์ ฟัง แทนที่พราหมณ์จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตรนั่งอยู่ทางเบื้องหลังของพระพุทธเจ้า กลับได้เป็นผู้สำเร็จพระอรหันต์ ก็แปลก เพราะฉะนั้น คิดว่าไม่น่าแปลกอะไร เมื่อบุคคล ที่มารับคำสั่งสอน เป็นเช่นอย่างเป็นครูเป็นอาจารย์ ในการสอนสมาธิ แม้ว่าท่านจะไม่ได้สำเร็จแต่ท่านสอนให้คนอื่นสำเร็จอย่างนี้ ก็มีมาก ดังที่ ท่านพระอานนท์ พระอานนท์นั่นคือ พุทธอุปถาก เมื่อพระอานนท์ ได้ฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าแล้วท่านเป็นผู้ทรงจำเก่ง และท่านก็ เอาไปสอนคนอื่นได้สำเร็จหมดเป็นไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าตัวท่านเองยังไม่ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้น ธรรมของพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นกลาง เมื่อใครจำได้เมื่อใครได้ปฏิบัติแล้วก็จำเอาคำเหล่านี้ไปแนะนำผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้สำเร็จแม้ตัวท่านไม่ได้สำเร็จ แต่ท่านก็ได้อานิสงส์ อย่างที่พระอานนท์ ท่าน เทศให้คนอื่นฟัง จนกระทั่งสำเร็จไปเยอะแล้ว ในที่สุดจริงๆ พระอานนท์ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย เราก็ ไม่ต้องไป คิดอะไร ให้มากว่าใคร จะมาแสดงธรรมให้แก่เรา เมื่อเขามีสติปัญญาเขาแสดงธรรมให้แก่เรา เราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าธรรมะเป็นส่วนกลาง ผู้ที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าท่าน ยังไม่ได้สำเร็จแต่ไปสอนให้คนอื่นสำเร็จ ท่านก็ได้อานิสงส์อยู่แล้ว มันก็เป็นไปได้ โดยเหตุนั้น ผู้ที่มาเรียนสมาธิทั้งหลาย สามารถเรียนเข้าใจ รู้ทั้งระบบการรู้ทั้งวิธีการ ว่าอันนี้คือสมาธิอันนี้คือฌาน อันนี้คือสมถะอันนี้คือวิปัสสนาก็เรียนหมด แต่ผู้ที่เรียนนั้น บางท่านก็ได้สำเร็จ บางท่านก็ไม่ได้สำเร็จแต่ท่านก็กลายเป็นอาจารย์ ที่จะไปสอนบุคคลโดยทั่วไป แล้วก็ นำเอาสัจธรรมเนี่ยคือของจริงเนี่ยเอาไปสอนให้ ท่านทั้งหลาย ก็ไม่ควรที่จะ มีจิตใจที่ลำเอียง แล้วก็ยอมรับว่าเขาได้อธิบายให้เรา แจ้งกระจ่าง เราก็ ยอมรับ ด้วยเหตุนั้น หลวงพ่อเอง ตั้งแต่เมื่อยังเป็นสามเณร เมื่อได้ยินครูบาอาจารย์ มาเทศที่ไหน หลวงพ่อจะพยายามตั้งใจตามไปฟังท่าน เพื่อที่จะ ให้ได้รับรสพระสัทธรรม ก็เป็นประโยชน์เป็นมหาศาล ทำให้หลวงพ่อ ได้รับความสำเร็จอะไรต่างๆมากมาย จากการฟังธรรมของพระอาจารย์ทั้งหลาย จนกระทั่ง จากสามเณรเป็นพระ ในการที่ไปฟัง ท่านผู้รู้ต่างๆนี่ หลวงพ่อ นับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้น จึงได้จำวิธีการหรือว่าด้านจิตใจ หรือว่าความจริงต่างๆได้อย่างมากมาย เอานำเอามา สอนท่านทั้งหลายให้เข้าใจว่าการทำสมาธิเนี่ย จุดประสงค์ของการทำสมาธินี่คืออะไร ตรงนี้แหละที่คนยังไม่เข้าใจกันจริง แล้วก็ว่าทำสมาธิเพื่อพ้นทุกข์ หรือว่าทำสมาธิเพื่อ ให้มีความสุขอะไรต่างๆซึ่งมันก็จริงอยู่แต่มันไม่ใช่ถูกต้องนัก แต่เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ย ต้องการพลังจิต พลังจิตนั่นเกิดได้ทางเดียว คือการทำสมาธิ พลังจิตนั้นจะต้องเกิดขึ้นจากการย่อ ถ้าใครย่อ ยังไม่ได้จิตก็ไม่เป็นสมาธิ ถ้าย่อได้เมื่อไร จิตก็เป็นสมาธิเมื่อนั้น เหมือนกันกับเราเริ่มนั่งสมาธิ เราไม่ย่อก็คือคิด เมื่อคิดไปมากเข้ามากเข้าจิตมันก็ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านมันก็ไม่เป็นสมาธิ แต่พอเวลาที่เรานึกพุทโธพุทโธ อารมณ์ต่างๆก็ค่อยสลายตัวไปทีละเล็กละน้อย ในที่สุดก็ถูกสลายหมดเหลือแต่พุทโธเรียกว่าเป็นเอกคตารมณ์ เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตก็ได้เป็นสมาธิแล้วก็ได้เป็นฌาน เมื่อจิตเป็นสมาธิเมื่อไหร่ ท่านทั้งหลายก็คือจิตจะได้ผิดพลังจิตตามจุดประสงค์ของการทำสมาธิ เมื่อได้ผิดพลังจิตได้พลังจิตจะฝังสนิทอยู่ที่จิต เมื่อฝังสนิทอยู่ที่จิตก็ไม่ได้สูญสลายไปไหน ทำมาก็ สะสมไปมันก็มากขึ้น มากขึ้นทีนี้พลังจิตเนี่ย มันเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง การที่จะทำวิปัสสนาต่อไปเนี่ย ถ้าไม่มีพลังจิตแล้วนี่ทำไม่ได้ พลังจิตท่านเปรียบเหมือนกันกับเงิน เงินต้องมากถึงจะซื้อคฤหาสน์ได้ เงินต้องมากถึงจะซื้อรถมีราคาแพงได้ ถ้าเงินมีเพียง100 200จะไปซื้อรถยนต์ราคา10 ล้านมันไกลเกินไป หรือมีเงิน1,000 2,000อยากจะไปซื้อคฤหาสน์ราคา200 ล้านมันไกลเกินไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราสะสมพลังจิตก็เท่ากันกับว่าสะสมเงิน เงินจิตของเราก็เป็นธนาคาร พลังจิตต่างๆเหล่านั้นเมื่อเราทำแล้ว ก็สะสมลงไปที่จิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ มันก็ยิ่งได้มากขึ้นเราก็ไม่ได้ใช้มันก็ยิ่งมากขึ้น มากขึ้นจนกระทั่ง ได้ที่ ได้ที่ก็เหมือนกับว่าเรามีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านก็เรียกว่าได้พลังจิต เมื่อเรามีเงินเช่นนั้นแล้วเราจะซื้อรถราคา10 ล้าน มันก็เป็นของง่ายแก่เพราะฉะนั้นพลังจิตจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วประการหนึ่งพลังจิตเนี่ย ก็มีหนทางเดียวที่เราจะสร้างขึ้นมาคือสมาธิ เหมือนกันกับเราพากันรับประทานอาหาร การที่เราจะรับประทานอาหารมันก็มีทางเดียวคือปากของเรา เมื่อปากของเรา รับประทานอาหารเข้าไปแล้ว อาหารก็กลายไปเป็นวิตามินโปรตีนรักษาร่างกาย เนี่ยเหมือนกันกับสมาธิเมื่อเราทำให้ย่อลงมาเหลือหนึ่งแล้วก็กลายจิตก็กลายเป็นสมาธิเมื่อกลายเป็นสมาธิก็เกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตคุณค่าของพลังจิตก็มหาศาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยแสนกัป นั่นคือการสร้างพลังจิตจนกระทั่งพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อต้องการ ความสำเร็จ เมื่อต้องการสิ่งที่จะให้ก่อให้เกิดความสำเร็จ ก็จงพากันเรียน และทำสมาธิให้ได้ ความสำเร็จก็รออยู่แล้ว ท่านทั้งหลายคนเราเกิดมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มาสร้างสมาธิไม่ได้มาสร้างความดีเนี่ยเขาเรียกว่าเสียชาติเกิดเปล่าๆแต่ถ้าหากว่ามาได้ทำสมาธิมาได้ทำความดีเนี่ย ชีวิตของเราก็มีค่ามากที่สุดสวัสดี
สาธุ